สวัสดีครับนะนะก็วันนี้มาพบกับผมน้าเอกนะครับ วันนี้ก็มา นั่งเล่นบ่อครับ นั่งเล่นบ่อมานั่งหลิว มาดูปลาบึกกันว่า จะมีไซส์ไหนบ้าง กับบ่อใครนะบ่อใครนะ
บอกลุงหน่อย
บ่อลุงหน่อยครับผม ก็ มานั่งเล่นครับบ่อเขาเป็นบ่อเลี้ยงปลาครับ แต่เขาบอกว่ามีปลาบึกไซส์ ถึงยี่สิบโล ไม่รู้ว่าคันหลิวจะไหวไหมครับ วันนี้ก็เป็น คันหลิว เคฟิตครับ เคฟิต ระยะสี่ห้าครับก็ รอดูชมกันนะผมว่า จะได้ผลงานไหมหรือคันจะหักก็ไม่รู้ ครับผมว่ารอดูครับผม ไปแล้วครับ โดนแล้วครับผม โดนของใหญ่ครับ ไปแล้วครับพุ่งไปแล้วครับผม โดนของใหญ่ครับผม โดนของใหญ่แล้วครับ ไม่รู้จะต้องใช้เวลากี่นาทีครับ โดนของใหญ่ครับโดนสับประหลาดแล้ว เรามาดูกันว่าจะใช้เวลากี่นาทีเพื่อจะเอามันขึ้นครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปนู่นเลยครับไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้ว ไปเลยครับน้ำทู่ไปเลยครับ หลุดหรือเปล่าไม่หลุดครับ ไปแล้วครับ ดูแล้วน่าจะตัวเดียว ค่ำเลยครับวันนี้ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว น่าจะมีชั่วโมงครับวันนี้กว่าจะขึ้นได้ มีชั่วโมงแน่นอนถ้าไม่หลุด น่าจะหลุดแล้วครับโอ้โห หลุดแล้วครับหลุด โอ้ไม่หลุดครับไม่หลุดครับ นี่ครับโอ้โหอยู่นี่ครับนี่ นอนนี่ครับ อ่า ไอ้เก้าโอ้ย คิดว่าหลุดครับไม่หลุดครับ ไปครับไปมุมนู้นเลยครับผมนะ ถ้าเอาไม่ขึ้นก็สงสัยต้องกระชากทิ้งครับ ไปแล้วครับนู่นนะครับนู่น พาไปรอบบ่อเลยครับ เดี๋ยวผมพยายามเอาขึ้นมาให้ดูตัวครับว่า อ่า เหนื่อยครับ <laughs> ว่าจะมีน้ำหนักตัวเท่าไหร่ครับตัวนี้ กับคันเคฟิตครับเอามาลองดู แปดเฮดเขาว่า เหนียว ตื้อเลยครับตื้อเลย ว่ายวนไปวนมาครับ จะได้เห็นตัวกันหรือเปล่าไม่รู้ครับวันนี้ เอามาถ่ายให้หน่อยดิ อ่า กดไปแล้ว โอ้โหปิดหน้ากล้องไปครับ โอ้มันกด ไปแล้วครับผม บึกแน่นอนครับตัวนี้ บึกแน่นอนครับตัวเนี้ย คีบหางแล้วครับนี่ครับ บึกแน่นอนครับ ไม่รู้ว่าปลา เกี่ยวหรือกินครับเดี๋ยวต้องดูอีกทีครับ ไม่รู้ว่าปลาเกี่ยวหรือกินครับ ไหวไหม ยอดครับผม ตัวนี้สุดยอดครับ ดู action คันครับดูครับ ไปแล้วครับไม่ขึ้นครับ นี่ครับตากล้องมาใกล้เลยครับผม โอ้ไม่ยอมขึ้นครับ ออกอีกแล้วครับออกอีกแล้วออกอีกแล้วครับ ไม่ไหวครับ เหนื่อยครับ ไปอีกแล้วครับ เหนื่อยครับผม เหนื่อยมาก สงสัยตัวเดียวนี่แหละ
ตัวเดียวครั้งที่แล้วนะ
ตื้อตื้อเลย สงสัยมีสามสิบนาทีคลิปเนี้ย ดูกันยาวๆเลยครับ เดี๋ยวดูกันยาวๆโอ้ย โอ้ย ระยะคันสี่ห้าครับ ตามครับตาม มาแล้วครับมาแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวหาอะไรตั้งกล้อง เดี๋ยวเอามาเหน็บนี่กันแหละ เดี๋ยวจับหางปลา คอยดูคอยเวลาปลามันขึ้นเดี๋ยวจะจับหางปลา
เอาให้เหนื่อยสิ
หอบแล้วเนี่ย
เดี๋ยวของจริงเอาให้เหนื่อย
หอบแล้วครับ หอบแล้ว เดี๋ยวให้มันยอมก่อน จับหางได้ไหม ระวังนะ จับหางไว้จับหางไว้ อ๋อ โอ้ยลงไปแก้วเชี่ย ขึ้นมา ตัวนี้ก็น่าจะมียี่สิบเทิร์นครับ ยี่สิบกว่าครับผม มียี่สิบกว่าครับตัวเนี้ย จับหาง ถึงไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มียี่สิบกว่าแน่ครับตัวนี้ จับยกดึงขึ้นมาเลยขอถ่ายรูปไปแล้วได้ปล่อย จับได้ไหม ฮะ ฮะติดอะไรวะนะ ลงมาเลยเดี๋ยวปลามันเดี๋ยวปลามันน็อก อุ้มเลยอุ้มเลย อุ้มไหวป่ะ ซ้อนซ้อนเหงือกไหวไหม ขึ้นไหม โหมีสามสิบครับตัวนี้ มีสามสิบครับตัวนี้ นี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับมีสามสิบครับ เดี๋ยวถ่ายรูปแล้วผมจะปล่อยครับเดี๋ยว นี่ครับ ตัวนี้ได้สามสิบแน่นอนครับผม อ่า เดี๋ยวผมขอถ่ายภาพนิ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอจบคลิปแค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมขอถ่ายภาพนิ่งครับผม นี่ครับมีสามสิบครับเดี๋ยวปลามัน จะช้ำครับผม กลัวมันจะตายครับ เดี๋ยวผมขอปิดปิดคลิปนะครับ